สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิต ปู่วงศ์ เลขานุการสาขาพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย จังหวัดชลบุรี วันนี้ก็จะมาชวนคิดชวนคุยเรื่องการเมืองเช่นเดิม วันนี้ประเด็นแรก มาคุยกันเรื่อง โครงสร้างการจัดการพลังงานด้านน้ำมัน ซึ่งในประเทศไทยนั้น เป็นระบบให้สัมปทาน เช่น ให้สัมปทานเชฟรอน ยกตัวอย่างนะครับ เป็นเวลา 30 ปี ซึ่งระบบให้สัมปทานนั้นทำให้รัฐได้รายได้เพียงนิดเดียวครับ บริษัทเอกชนเอาเนื้อน้ำมันไปหมด บริษัทเอกชนจ่ายแค่ค่าภาคหลวง หรือภาษีไม่กี่บาทครับ ขุดน้ำมันจากประเทศไทยไปหลายล้านดอลลาร์ครับ ไทยได้คืนภาษีมาไม่กี่ล้านบาทเองครับ ทีนี้ผมจะเปรียบเทียบ ว่าทำไมทุกประเทศเขาถึงยกเลิกระบบการให้สัมปทาน เหลือประเทศไทยประเทศเดียวครับ ทำไมไม่ยกเลิกครับ จะยกตัวอย่าง ประเทศมาเลเซีย ใกล้บ้านเรานี่นะครับ ประเทศมาเลเซียเป็นประเทศระบบแบ่งปันผลประโยชน์ การขุดน้ำมันระหว่างรัฐกับเอกชนในมาเลเซียเป็นส่วนใหญ่ และเป็นส่วนสำคัญของนโยบายพลังงานและการพัฒนาประเทศ โดยมีโครงสร้างหลักที่เรียกว่า Production Sharing Contract หรือ PSC หรือสัญญาแบ่งปันผลประโยชน์ ซึ่งเป็นรูปแบบสัญญาที่ใช้กันทั่วไปในอุตสาหกรรมน้ำมันและก๊าซทั่วโลก ระบบสัมปทานเหลือแต่ประเทศไทยครับ ทั่วโลกเขาใช้ระบบแบ่งปันผลประโยชน์กันหมดแล้วครับ ฝากคลิปนี้แชร์ไปถึงท่านพีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาค รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ไหนๆ ท่านก็ให้คำมั่นสัญญากับประชาชนว่าจะรื้อ โครงสร้างราคาน้ำมัน หรือลดบทสร้าง ฉะนั้นฝากเป็นประเด็นนี้ด้วย ถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทยจะต้องยกเลิกระบบสัมปทาน เพราะรัฐบาลได้ผลประโยชน์ค่าภาคหลวงค่าภาษีเพียงน้อยนิดครับ นี่เป็นระบบของประเทศมาเลเซียแบ่งปันผลประโยชน์ โครงสร้างของระบบ PSC ในมาเลเซียนั้น รัฐบาลมาเลเซียเป็นเจ้าของทรัพยากรน้ำมันและก๊าซธรรมชาติในประเทศผ่านบริษัทน้ำมันแห่งชาติเปโตรนัส นี่มาเลเซียเขาทำอย่างนี้ครับ ซึ่งมีหน้าที่บริหารจัดการและควบคุมสำรวจและผลิตน้ำมันและก๊าซ เปโตรนัสทำหน้าที่เป็นตัวแทนของรัฐบาลในการเจรจาและทำสัญญากับบริษัทเอกชนหรือบริษัทต่างชาติ บริษัทเอกชนหรือบริษัทต่างชาติ ที่สนใจในการสำรวจและผลิตน้ำมันในมาเลเซีย จะต้องทำสัญญา PSC กับเปโตรนัส หรือระบบแบ่งปันผลประโยชน์ บริษัทเหล่านี้จะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการสำรวจและพัฒนาแหล่งน้ำมัน รวมถึงความเสี่ยงทางการเงินหากไม่พบแหล่งน้ำมันที่สามารถผลิตได้ การแบ่งปันผลประโยชน์เมื่อมีการผลิตน้ำมันหรือก๊าซสำเร็จ ผลผลิตจะถูกแบ่งปันระหว่างรัฐบาลผ่านเปโตรนัสและบริษัทเอกชนตามสัดส่วนที่ตกลงในสัญญา สัดส่วนการแบ่งปันผลประโยชน์อาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของสัญญา เช่น ขนาดของแหล่งน้ำมัน ความเสี่ยงในการสำรวจ และค่าใช้จ่ายที่บริษัทเอกชนได้ลงทุนไป ตัวอย่างการแบ่งปันผลประโยชน์ เช่น คอสต์ออยล์ ส่วนหนึ่งของการผลิตจะถูกนำไปใช้คืน ใช้จ่ายที่บริษัทเอกชนได้ลงทุนไปก่อนแล้ว โปรฟิตออยล์ ส่วนที่เหลือหลังจากหักคอสต์ออยล์จะถูกแบ่งปันระหว่างรัฐบาลและบริษัทเอกชนตามสัดส่วนที่ตกลงกัน เช่น ขุดน้ำมันมาได้ สมมุตินะครับ ได้ 1 ล้านลิตร รัฐบาลมาเลเซียเอาไป 700,000 ลิตร เอกชนเอาไป 300,000 ลิตร หรือสัญญาถ้าขุดได้ 1 ล้านลิตร รัฐบาลมาเลเซียเอาไป 600,000 ลิตร บริษัทเอกชนเอาไป 400,000 ลิตร นี่เป็นระบบแบ่งปันผลประโยชน์ครับ ประเทศมาเลเซียเขาถึงน้ำมันไม่แพงครับ ตอนนี้มาเลเซียลิตรละ 28 29 บาทอีกครับ น้ำมันเบนซินนะครับ ไทย 40 ครับ นี่ต่างกันไหมครับ ภาษีและค่าภาคหลวงก็ได้อีกครับ หลังจากแบ่งปันผลประโยชน์ในการขุดน้ำมัน เอาเนื้อน้ำมันไปกลั่นแล้ว ขายให้ประชาชนในราคาที่ถูก ภาษีและภาคหลวง บริษัทเอกชนยังต้องจ่ายภาคหลวง ให้กับรัฐบาลซึ่งมักคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิตหรือรายได้จากการขายน้ำมัน นอกจากนี้บริษัทอาจต้องจ่ายภาษีเงินได้นิติบุคคลตามกฎหมายของมาเลเซียด้วย ประโยชน์ของระบบแบ่งปันผลประโยชน์ ลดความเสี่ยงให้รัฐบาล รัฐบาลไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงทางการเงินในการสำรวจ และพัฒนาแหล่งน้ำมัน ดึงดูดการลงทุน ระบบนี้ช่วยดึงดูดบริษัทต่างชาติให้เข้ามาลงทุนในมาเลเซีย สร้างรายได้ให้ประเทศ รัฐบาลได้รับส่วนแบ่งจากผลผลิตน้ำมันและก๊าซ ซึ่งสามารถนำไปใช้ในการพัฒนาประเทศได้ มาดูการเจรจาสัญญา การเจรจาสัญญา ระบบแบ่งปันผลประโยชน์ต้องมีความโปร่งใส และเป็นธรรมเพื่อป้องกันการสูญเสียผลประโยชน์ของประเทศ นี่รัฐบาลขอย้ำนะครับว่า การเจรจาต้องมีความโปร่งใส เพื่อป้องกันไม่ให้ประเทศชาติเสียผลประโยชน์ นี่แนวคิดรัฐบาลมาเลเซียใกล้บ้านเราเขาคิดอย่างนี้ครับ ไม่ใช่บ้านเรา บริษัทเอกชนมาขุดน้ำมันแหล่งไหนบ้าง ได้ปีละกี่ลิตรยังไม่รู้นะครับ เอาความโปร่งใสที่ไหนครับ แถมบริษัทเอกชนที่มาทำสัมปทานขุดเจาะในประเทศไทย ขนเนื้อน้ำมันกลับประเทศเขาหมดครับ ให้เฉพาะภาษีไม่กี่บาทครับ ต้องบอกว่าน่าเสียดายทรัพยากรของประเทศไทยเป็นอย่างยิ่ง เพราะน้ำมันของประเทศไทยเป็นน้ำมันเกรด A ครับ ค่ากำมะถันน้อย ค่าการกลั่นต้นทุนถูกครับ ค่ากำมะถัน ค่าการกลั่นนั้น น้ำมันคุณภาพดีกว่าของสหรัฐอเมริกาครับ การจัดการสิ่งแวดล้อม การขุดน้ำมันและก๊าซอาจส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม จึงต้องมีการควบคุมอย่างเคร่งครัด ระบบ PSC หรือระบบแบ่งปันผลประโยชน์ของมาเลเซีย ถือเป็นโมเดลที่ประสบความสำเร็จในการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติ และเป็นตัวอย่างให้ประเทศอื่นๆ ที่มีทรัพยากรน้ำมันและก๊าซศึกษาและนำไปปรับใช้ นี่กี่ปีแล้วครับ ที่มาเลเซียเขาปรับเปลี่ยนจากระบบสัมปทาน มาเป็นระบบแบ่งปันผลประโยชน์ มันเป็นทรัพยากรชาติครับ ทรัพยากรน้ำมัน ชาติต้องได้ประโยชน์สูงสุด ได้เนื้อน้ำมัน เอามากลั่นขายให้พลเมืองในประเทศถูกๆ ได้ค่าภาคหลวง ได้ภาษีอีกต่างหากครับ นี่มันถึงจะเป็นนโยบายรัฐบาลเพื่อผลประโยชน์ของประเทศ ไม่เหมือนประเทศไทยครับ ระบบสัมปทาน บริษัทเอกชนขุดน้ำมันเอาเนื้อน้ำมันกลับประเทศเขาหมดครับ ได้ภาษีก็น้อยนิด ทรัพยากรบ้านเราถึงโดนสูบ ไม่รู้กี่สิบปีครับ ที่ผ่านมา ถึงเวลาต้องยกเลิกระบบสัมปทานมาเปลี่ยนมาเป็นระบบแบ่งปันผลประโยชน์เหมือนของมาเลเซียหรือไม่ ผมถึงย้ำกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยในหลายประเด็นว่า ถ้ารัฐบาลไม่เอื้อนายทุน ประเทศไทยปูถนนด้วยทองคำยังได้เลยครับ ขอให้พวกเราส่งเสียงเรียกร้อง ถึงเวลาแล้ว การให้สัมปทานราคาน้ำมันในประเทศไทย จะต้องเปลี่ยนเป็นระบบแบ่งปันผลประโยชน์ และเนื้อน้ำมันที่ได้จะได้เอามากลั่นขายให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยในราคาที่ถูกหรือเท่ากันกับมาเลเซีย ทุกวันนี้เราใช้น้ำมันแพงแสนแพงเพราะอะไรครับ นี่เป็นประเด็นหลักครับ ทรัพยากรบ้านเราเหลือเฟือครับ แต่ให้ต่างชาติบริษัทเอกชนมาขุดแล้วสูบเอาไปหมด ได้แค่ รัฐบาลได้แค่เงินภาษีไม่กี่บาทครับ นี่เป็นประเด็นแรกที่มาชวนคิดชวนคุย ซึ่งเป็นประเด็นที่ต้องบอกว่ากระทบการใช้ชีวิต กระทบความเป็นอยู่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนอย่างแสนสาหัส เพราะน้ำมันเป็นต้นทุนในการขนส่ง สินค้า พอราคาน้ำมันแพง ราคาสินค้าถึงแพงครับ นี่เป็นประเด็นแรกที่มาชวนคิดชวนคุยในวันนี้ ประเด็นที่สอง เรื่ององค์กรอิสระ ผมเห็นในหลายคอมเมนต์ในโลกโซเชียล ซึ่งพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ได้คอมเมนต์ ได้พูดได้คุยกันในโลกโซเชียลนั้น เกี่ยวกับองค์กรอิสระ อันนี้ผมไม่ได้กล่าวหานะครับ ผมเป็นประชาชนคนหนึ่งก็สงสัยเหมือนกันว่า กกต. คณะกรรมการการเลือกตั้ง ในหลายประเด็นครับ เรื่องความโปร่งใสจัดการเลือกตั้ง อย่างล่าสุด สอบจ. กับ อบจ. ทำไมต้องจัดวันเสาร์ครับ ทำไมไม่จัดวันอาทิตย์ครับ ทำไมต้องให้ลูกจ้างลาไปเลือกตั้งครับ มีหลายบริษัทที่ทำงานวันเสาร์ และมีหลายบริษัทที่ลูกจ้างไม่ไปเลือกตั้งเพราะอะไรครับ เพราะในรายการผลิตนั้น ต้องทำงานเป็นทีมครับ สมมุติว่าในไลน์ผลิต A มีพนักงานหกคน ทำงานตั้งแต่หัวไลน์ยันท้ายไลน์ มีคนอยู่ในพื้นที่ที่บริษัทตั้งใกล้บ้านตัวเอง ในไลน์ A นั้นมีอยู่สองคน อีกสี่คนอยู่ต่างจังหวัด ถ้าสองคนมีบ้านอยู่ในพื้นที่ที่โรงงานตั้งอยู่ ไปเลือกตั้ง เพื่อนสี่คนก็ทำงานไม่ได้ เขาถึงจำใจไม่ออกไปเลือกตั้งไงครับ ตัวเลขคนไปใช้สิทธิ์ถึงต่ำไงครับ ทำไมไม่จัดวันอาทิตย์ครับ เพราะวันอาทิตย์นั้นโรงงานหยุดหมดครับ คนจะได้ไปใช้สิทธิ์เต็มที่ นี่เป็นประเด็นที่ชวนสงสัยว่า ตกลงองค์กรอิสระ คณะกรรมการการเลือกตั้งนั้น หรือกกต. ท่านทำหน้าที่โดยอิสระหรือไม่ นี่ไม่ได้กล่าวหานะครับ แต่เป็นข้อสงสัยครับ เรามาพูดมาคุยกัน องค์กรอิสระที่มีความเป็นธรรม ควรมีลักษณะอย่างไร 1. เป็นองค์กรอิสระการบริหารจัดการที่ปราศจากอคติ องค์กรต้องไม่ถูกควบคุมหรือชี้นำโดยกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลพรรคการเมืองหรือกลุ่มผลประโยชน์ใดๆ การแต่งตั้งที่โปร่งใส กระบวนการคัดเลือกและแต่งตั้งผู้บริหารหรือคณะกรรมการมีความโปร่งใสและเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่ชัดเจน ความโปร่งใส การเปิดเผยข้อมูล องค์กรควรเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินการตัดสินใจและการใช้งบประมาณให้สาธารณชนได้รับทราบ การตรวจสอบได้ กระบวนการทำงานควรสามารถตรวจสอบได้โดยหน่วยงานภาคภายนอกหรือสาธารณชน มีใครตรวจสอบได้บ้างครับ ไม่มีใช่ไหมครับ กว่าจะเข้าถึงข้อมูลนั้นแสนยากลำบาก องค์กรอิสระในประเทศไทย 3 ความรับผิดชอบการตอบสนองต่อสาธารณชน องค์กรต้องพร้อมที่จะอธิบายและรับผิดชอบต่อการตัดสินใจและการกระทำของตน พอสื่อไปถามคุณแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ก็ตอบน้ำท่วมทุ่งครับ ว่าทำไมถึงจัดเลือกตั้งวันเสาร์ นี่ยังไม่ชัดเจนเลยครับการตอบ มันชวนให้ประชาชนหรือผมคิดสงสัยได้ว่า กฎกติกานั้นเอียงไปทางข้างใดข้างหนึ่งหรือไม่ นี่ประชาชนตั้งคำถามนะครับ การมีกลไกตรวจสอบภายใน การมีระบบตรวจสอบภายในเพื่อป้องกันการทุจริตและความไม่โปร่งใส มาดูประเด็นความเที่ยงธรรม การตัดสินใจอย่างเป็นกลาง การตัดสินใจขององค์กรต้องเป็นไปตามหลักการและข้อเท็จจริง โดยไม่ถูกชี้นำโดยอคติหรือผลประโยชน์ส่วนตัว หลายคดีที่มีคนไปร้อง ต้องบอกว่าอันนี้ก็ชวนสงสัยอีกครับ กระบวนการการพิจารณาของกกต.มันดูจะล่าช้าไปหรือเปล่า นี่ไม่ได้กล่าวหานะครับ แต่ว่าตั้งข้อสงสัย การ ต่อไปผู้เชี่ยวชาญ การมีบุคลากรที่มีความรู้และประสบการณ์ องค์กรควรมีบุคลากรที่มีความรู้และประสบการณ์เพียงพอ ที่จะดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การพัฒนาความรู้อย่างต่อเนื่อง องค์กรควรส่งเสริมให้บุคลากรมีการพัฒนาความรู้และ ทักษะอย่างต่อเนื่อง การมีส่วนร่วม ประเด็นต่อมานะครับ การรับฟังความคิดเห็นจากทุกฝ่าย องค์กรควรเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น และเสนอแนะ การสร้างความเชื่อมั่น องค์กรควรสร้างความเชื่อมั่นให้กับสาธารณชน ว่าการตัดสินใจขององค์กรเป็นไปตามเพื่อประโยชน์ส่วนรวมหรือไม่ นี่ประเด็นนี้ผมตั้งคำถามไปแล้ว การปฏิบัติตามกฎหมายและจริยธรรม การปฏิบัติตามกฎหมาย องค์กรต้องปฏิบัติตามกฎหมาย และ ระเบียบข้อบังคับที่เกี่ยวข้อง การยึดมั่นในจริยธรรม องค์กรควรมีจรรยาบรรณและหลักจริยธรรมที่ชัดเจนและยึดมั่นในการปฏิบัติงาน องค์กรอิสระที่มีความเป็นธรรม จะช่วยสร้างความเชื่อมั่นและความน่าเชื่อถือ ให้กับสังคมและเป็นกลไกสำคัญ ในการตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจในระบบการเมืองและการบริหารประเทศ สิ่งที่ผมกล่าวมานี้คือคุณสมบัติ ขององค์กรอิสระที่มีความเป็นธรรมและโปร่งใส ตรวจสอบได้ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนพิจารณา เปรียบเทียบกับองค์กรอิสระบ้านเรา เช่นคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต. มีคุณสมบัติตามนี้หรือไม่ นี่ตั้งคำถามไว้ครับ และองค์กรอิสระอื่นๆอิสระจริงหรือไม่ในการทำงาน นอกเหนือจากหน่วยงานของกกต.ยังมีอีกหลายหน่วยงานที่ประชาชนชวนสงสัยครับ ว่าอิสระจริงหรือเปล่าในการทำหน้าที่ ถึงเวลาที่รื้อต้องรื้อโครงสร้างองค์กรอิสระ ที่มาขององค์กรอิสระ ทำไมต่างประเทศเขาทำได้ครับ ต้องอิสระจริงๆครับ ไม่ใช่อิสระแต่ชื่อ แต่ในหลายประเด็นหลายองค์กรประชาชนตั้งคำถาม เต็มโลกโซเชียลไปหมดครับ ผมย้ำกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยนะครับว่า ได้คนดีมาบริหารบ้านเมือง บ้านเมืองก็จะไปในทิศทางที่ดี ได้คนเลวนักการเมืองเลวเข้ามามีอำนาจ บริหารจัดการประเทศโดยการซื้อเสียง บ้านเมืองก็จะไปในทิศทางที่การทุจริตคอร์รัปชันไม่จบไม่สิ้น ประเทศชาติเสียโอกาส ประชาชนเสียโอกาส การพัฒนาประเทศเสียโอกาส ทุกคนเป็นเจ้าของประเทศ เราต้องร่วมมือกัน พลังประชาชนเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ครับ อย่าท้อแท้อย่าสิ้นหวัง การเลือกตั้งครั้งหน้า เรียกคนดีเข้าสภา ปรับโครงสร้างองค์กรอิสระใหม่ ให้มีความโปร่งใสตรวจสอบได้ตรงไปตรงมา ประเทศก็จะมั่นคง มั่งคั่งยั่งยืนต่อไปครับ สวัสดีครับ